อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับพี่น้อง มาดูครับมา รถแรงแล้วครับ เกมแล้วครับเนี่ย เรียบร้อยเลยครับ น้ำกระเด็นเลยครับ น้ำกระจายครับ แรงจัดครับ เพราะว่า <laughs> คอมาน้ำแตกครับพี่น้อง มีมูจัดหนักครับวันนี้ เบิดจัดจะระเบิด มันก็ ช่างกำลังรื้ออยู่ครับ หรือทำฝาทำคอใหม่ ล้างให้เรียบร้อยครับ ดู ก็ดูก็ยังสวยอยู่นะครับถือว่ายังยังสวยอยู่ น้ำยังสภาพยังโอเคอยู่ กี่ช่องวะหนึ่งสองสามสี่ห้าช่องครับห้าช่อง เป็นหม้อน้ำห้าช่องครับ ช่างกำลัง เชื่อมฝาให้ครับ เอาอยู่แล้ว
แน่นอน ต้องรับประกัน
นี่ครับฝีมือมันครับนี่ ไม่ไหวครับไม่ผ่านไม่ผ่านพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่า มันติดลมแล้วคอมาน้ำมัน คอมาน้ำมันเออมันเก่าครับมันโยกปุ๊บแล้วทีนี้มันน้ำมันรั่วครับ ก็เลยกระเด็นมา ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำใหม่ครับ รถก็มีเสียมีพังครับเป็นธรรมชาติครับอย่าไปซีเรียสครับพี่น้อง เพราะผมไม่เคยซีเรียสอยู่แล้ว เออ ใส่มันหัวมึงไหนเนี่ย
ร่างจริงครับ
มองนี้หัวอยู่บ่
ว่าครับ
หัวอยู่บ่หมู
โอ้โหมันมาออกแดงแต่ละคน
แม่นบ่
บ่บ่อันนี้มันคนเกี่ยวกับแผนอย่างนี้
แค่ว่ามันรั่วนะพี่น้องแต่ผม ยังไม่เห็นรั่วเลย ไม่เห็นรอย กูทั้งล่างก็แตกตัวนี้
ไหน
แตกวะ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกต้องลองอยู่แล้วมัน
เชื่อมเชื่อมเพิ่มมาได้บ่
ได้
นี่แหละ
เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่
ก็ จริงๆมันยังสวยอยู่นะครับ นี่ตัวนี้มันน้ำอะไรไหลออกมาเดี๋ยวลองดูครับว่ารั่วไหม ถ้ารั่วก็ทำการปะไปเลยครับ เดี๋ยวจะซื้อใหม่ครับยกลูกเลย ถ้ามันแก้ไม่จบเดี๋ยวซื้อใหม่เลยครับ น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทพี่น้อง ประมาณหมื่นสามครับ เดี๋ยวลองเชื่อมดูก่อน
อะไรที่มืออะไรเงินเนาะ พอที่หน่อยเปิดเงินรถติดลมเนาะ ได้ยินเสียงแล้วพวกช่วงนี้
เดี๋ยวช่างเนี่ยล้างให้ครับ ได้จำไล่ขานไว้บ่ล่ะ ไอ้รับรับตีอุ้มล่มอยู่ว่ะสั่ง
ครับ
รับอยืนมา
ครับ
สิบสิบล้อนี่จักจักพัน ของของสิบล้อไหม
มันต้องมองว่ามันใหญ่กว่านี้ มันเราพัน จะจะให้ผมไปตีท่านบ่ได้หรอกมันต้องไปวัดขนาดก่อนวัดใส่ก่อน
นี่แหละไส้นี่แต่ว่ามันเง่าเง่ากลัวซ้ำเนี่ย เง่าขึ้นมาซ้ำเนี่ยแต่ว่ากวางซ้ำกันเง่าขึ้นซ้ำ
ยาว พวงสำคัญดิ
ครับ ประมาณจักพัน
ก็เลยว่า สองปัญหาเล็กเล็กว่านี่เด้เล็กแบบเล็กเอาแปลซื้อเล็กแบบนั้นมาเลย ตีเอาแบบนี้เลย
อืม ประมาณสองพันห้า ได้ได้ เดี๋ยวสมตีนะมันไงมันไม่มีมันไม่อยู่ลมมันไง
ครับมันมันมันบ่ มันบ่นี่เครื่องเขามันบ่บ่นี่ไป
อืม
มันสิรู้มันกระจายกระจายออกจังซี่นะ
ครับ
มันบ่พุ่ง
อืม เดี๋ยวจะล้างไงครับพี่น้อง เป็นชุดฝานะครับ ชุดฝา บางคันรถนอกมานี่ใส่มาแค่สามช่องครับพี่น้องสามช่องมันร้อนครับ มาบ้านเราไม่ได้ครับบ้านเราอากาศร้อน ต้องเป็นห้าช่องครับ
ตีไฟไฟจะขาด
น้ำ
รถเคลื่อนที่
น้ำแดงมาเลยเนาะ
แดงครับแดงว่ามันนี่ไอ้บัตรฟันนั่นถือไปเด้อ
ปีหนึ่งหมุนเนาะมันทันไทยอยู่
ตั้งแต่บ้านเครื่อง
บ่แต่ใส่หม้อน้ำมันนี่แหละปีหนึ่งละ
โอ้
ว่างเครื่องได้สองสามปีแล้ว
โอ้ ทีแรกที่พ่อได้ไปเบิ้งเนี่ยเป็นคุณคุณคุณนั่งเอาไปเลาะคุณ
มันต่ำ
นี่วะหอยนี่วะ
ครับคุณมาคุณเลยผมว่า
ตะคอน
อะไรหอยตะก้อนละ
ครับ
ไม่ตะคอน
เยี่ยม
เดี๋ยว เขาเขาต้องแง่เธอละหูบ่
ตัวไหนมันตันเข้าไปเนี่ยครับอันต้องขีดมันเพราะผมอันข้างหน้าแป๊บผมโมโหแล้ว
แม่นบ่
อันที่ตันหน้าแป๊บนี่เอาเอาอันนั้นแปลงเครื่องแปลงเครื่องนี้ ออกแล้ว เอาเบิ่งตัวไหนมันตันเข้าไปจังนี้
อืม โอ้เอาสีแล้วบ่
น้ำ อันนี้อาศัย มันทำไมมันถีบออกไปเลยนะห้องก็ต้องไปนี่มัน ไม่ต้องแง่
อ๋อนี่ครับ จะล้างเงียบพี่น้อง บัดนี้เอากระเทเบิ่งว่าทางล่างมีญี่ปุ่นบ่
เอามันขาวอยู่แล้วครับมันจะออกมาบางพอเห็นไหมมันออกไปแดง
อืม นี่
แต่ว่าเขาสิเอาน้ำแห้งฉีดเข้าไปทุบแป๊บอยู่ในรถมันก็บ่ได้แม่นบ่เรามันมีฝาอีก
อืม
เราคนเปิดสองข้างมันมีความหมายดอกนอกจากมันหัว
อ๋อ
ไอ้ที่มันหัวจังนี่เพราะว่าล่างเนี่ยเขาเป้าออกไปอยู่แล้ว
นี่ครับ ใช้เครื่องอัดฉีดครับพี่น้อง เครื่องอัดฉีดฉีดลงรูข้างบนเลยครับ โอ้ เริ่มเริ่มใสแล้วครับพี่น้อง ทำความสะอาดใหม่เลยครับ หม้อน้ำมันยังสวยอยู่นะพี่น้องนะแต่ว่าไม่ได้ล้างเป็นเวลานานครับมันก็เลยทำให้ มัน เอ่อมันแตกมันร้าวธรรมชาติครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ซ่อมบำรุงกันไปครับ รถเราไม่ซีไม่ไม่มีงวดครับเราไม่ซีเรียสครับพี่น้อง ขับไปซ่อมไปครับ ใช่ไหม ถอดหมวกให้ดูหน่อยวะ เอาเดี๋ยวช่างจะประกอบครับเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะพี่น้องนะว่า จะหายไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ